สาธุเด้อ ข้าขอยอมือไหว้ถวยทานถวยเท ผู้มีฤทธิ์เดชกาพลาล้นลื่นลาย ขอเชิญยือขอเชิญ ยั่วละญาติใหญ่เข้าสู่พิธีการ ฝูงข้าทำมงคลแต่งกุศลดอกดีด้วย เชิญมาอวยโอนอื่นข้าทาดอกไผ่เพ ให้แก่ฝูงข้าน้อยก็ให้ได้ ว่าซื่นสูง ประนมก่อนแล้วกราบก้มเชิญเทพเทวดา ว่าสักเคกาเม ทั้งผู้เนากามา อยู่สวรรค์สหกสัน จาโรเปทวยเทวันผู้เนาห้องทั้งสวรรค์อยู่สันใหญ่ ลูกประพบไทย ให้ไว้เฝ้าให้ตาวมา กิริสีขรัตเตขอ เชิญเทพทุกท่านผู้เนายอดคุณเขา จันทลิเขทั้งที่เนาคางอ่าวเนานาภาวิหากว้าง วิมานีเทพทั้งปวงผู้เนาชัน วิมานแม่นแดนสง่า ถึงวิมานผ่านฟ้า นภากวงกวงสถาน ที่เปเทพทุกชั้นที่เนาอยู่บนเกาะทั้งสมุทรทะเลหลวงควงนาทีท่านน้ำละเทตามเขตค้อมแดนดินแคว้นประเทศจากคาเมอยู่ในเขตหมู่บ้านตามทั่วว่าทั่วไป ตารุณวนะขหนีเน่าในบ้านหรือป่าไม้ ในป่าวาดงนา เคหาวัตถุมิเขตเตตามเคหาเงินซานทินสถานดอกเนายัง ภูมาจยันตู อยู่ในนาสาสางภูมิสถานอันดอนกุม เทวาชลทะละวิสมี อยู่ตามลุ่มแม่น้ำตามพื้นว่าแผ่นดิน อยู่ที่ไกลที่ไกลในที่ภูมิสถานยาคาคันทัพพนาคาทั้งยักษาคนท่านทั้งนาคเนาในน้ำอยู่บนบกบนพื้นน้ำที่สูงเจ้าลูกต่ำน้ำโลกาป่าไม้ ไก่ไก่ว่าเขตผา สุรัสสาผู้เนาสันท่านท้าวมหาพรหม ผู้อุดมเดชาฤทธิ์ที่ล้วนลือเล่า ที่ล้วนลือโลกโฮมทั้งสากลกว้างจักรวาลสถานที่ ทุกทุกรัฐปะทะพี สัมมาทิฏฐิเทพเจ้ามาห่มเข้าว่าซอยกัน ติทันตาสันติเกยังมุนิพระวจนังสาธโวเมสุนันตุณโอกาสนี้นั้นขอเชิญทานเป็นสักขี ป่า มาสดับธรรมพระมุนีประเสริฐดีดอกหลวงกา แผ่เดชามาปกป้องพ้องภัยให้หนีอาจให้หมู่ญาติพี่น้องพ้องข้ากูสู่คน ให้ได้ลุล่วงพ้นเคราะห์ใหญ่ภัยพิบัติข้าจัดมวลโลคายาสุมีขนาไก่ขอ จงบันดาลให้สุขสำบายหายทุกโลกประสบโศกลาภลื่นรวยล้นดอกลื่นไหลว่าเนเด้อ ขอให้สำเร็จได้สรรพสิ่งสลิงคานบริวารได้อาศัยได้เพิ่งพาพลายุ ได้ ได้เชิดชั่วคันสู่คำนำพระพุทธศาสตร์ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า ขออำนาจคุณพระธรรมเจ้าขออำนาจ คุณพระสังฆเจ้า มาห่มเงา ว่าซอยสู้ว่าห่มเงา ว่าซอยสู้ พระคุณเอ่ย